สวัสดีครับ มาพบกับคิดถึงบ้านนา Channel แหมแล้วนะครับ วันนี้นะครับคิดถึงบ้านนา Channel จะมา ทำป๊อปคอร์นนี่ข้าวโพดคั่วบ้านเฮาครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเม็ดข้าวโพดนะครับ อันนี้สั่งซื้อจากในอินเทอร์เน็ตมานะครับ ผมสันนิษฐานว่าคงไม่ใช่ข้าวโพดบ้านเฮาเนาะอาจจะนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ นี่ครับผงเราสามารถใส่ผงตามใจชอบได้นะครับ มีบาร์บีคิว หลายอย่างครับ นี่ครับ นี่คือเนยนะครับเนาะ เลยจะ หามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก
น้ำมันนิดนึง
ใส่น้ำมันนิดหนึ่งเนาะใส่น้ำมันนิดหนึ่งก้นหม้อนี่ใจหม้อแกงมันเฮานี่นะครับบ้านๆเลยครับ
เนยใกล้จะเสี่ยงแล้วเพราะทำหลายรอบ
โอเค ใส่เนยเข้าไปครับ ใส่น้ำมันลงก้นนิดนึงนะครับผมโอ้ยใส่เยอะไปก่อน มาเยอะเนาะ โอ้ยหอมมากเลยครับ โอ้ยหอม เนยครับหอมเนย กลิ่นออกมาสุดยอดครับ ขั้นตอนการ
น้ำมันละลาย
ทำป๊อปคอร์น ครับคนให้มันละลายครับ คนให้เนยละลายเนาะ โอ้ย หอมมากเลยครับ FC ครับหอมมากเลย
ละลายแล้ว
นี่ครับ ตอนนี้ครับเนยเริ่มเดือดแล้ว ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวนะครับ ใส่ข้าวโพดลงไปครับ พอก็เติมหน่อยพอแล้วพอแล้วครับ
เดี๋ยวมัน
โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
เดี๋ยวรอ
แป๊บเดียวครับ
มันแตกถ้าแตกปุ๊บแล้วปิดฝาเลย
ถ้าแตกปุ๊บปิดฝาเนาะนี่นะครับ ดูใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ
เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย
ถ้าเมล็ดข้าวโพดนะครับ แตกปุ๊บเนาะนี่ เราก็ปิดฝาเลยครับตอนนั้น นะครับ
ใช้ไฟอ่อนๆ
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไฟ นี่ครับเบาๆหน่อย อ่ะ นี่เป็นวิธีการเขย่าครับ แค่แตกเลี้ยง
เกลี่ยอยู่ปิดฝาเลย
นี่นะครับ ใช้ความร้อน เดี๋ยวมันจะ เป็นจะได้นะครับเนาะ นี่นะครับโอ้ตื่นเต้นกันนะครับ <laughs> เคยแต่ไปซื้อในตลาดเนาะทำเครื่อง เขามีเครื่องที่ทอดป๊อปคอร์นคั่วป๊อปคอร์นมันแตกเนาะ ดูนะครับข้าวโพดเมล็ดข้าวโพดแค่นี้นะครับจะได้ข้าวโพดเยอะขนาดไหนเนาะอย่างเราไปกินในโรงหนังนะครับ นิดเดียวครับถุงนิดเดียว เก็บ100 กว่าบาทนะครับ ไฟดับอ่อนไปก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ เสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสียงไฟเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา
เอาเขย่าจุ๋ยมัน
เอาแตกแล้วครับแตกแล้ว แตกแล้วครับ
นี่ละ
นี่ครับเริ่มระเบิดแล้วนะครับ เป็นสัญญาณที่ดี เริ่มระเบิดอุ๊ยมันระเบิดแล้วครับจะนั่งปิดฝาครับ จะนั่งเร่งไฟเนาะ เริ่มระเบิดแล้วครับ นี่ครับแป๊บเดียวครับ
ฟังเสียง
ฟังเสียงครับระเบิด อุ้ย นะครับ ป๊อปคอร์นหม้อแกง ฟังเสียงระเบิดครับว้าวว้าวว้าว ครับเขย่าไปเรื่อยๆให้มันระเบิด ป๊อปคอร์นบ้านๆครับ
จะปิดไฟเลย ถ้ามันเสียงแตกเซ็ตแล้วน่าจะ
โอ้
เสียงหมดละ
ว้าว สุดยอดเลยครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวเอาผง
โอ้นะครับได้เยอะมากครับนี่นะครับหม้อแกง ครึ่งหม้อแกงเก็บเต็มหม้อแกงนะครับป๊อปคอร์น นี่ครับ นี่ครับผงที่เราเตรียมไว้โรยไปตามใจชอบครับ รสชาติเนาะ อันนี้สามารถสั่งซื้อได้ในอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้เลยนะครับ วิธีการทำก็เข้ามาดูในคลิปคิดถึงบ้านนา Channel นี่นะครับ นี่นะครับ
มันห้อน
ห่อนเลย ถ้าเขย่ามางามได้ว่ะยังเนาะบ้านครับ เขย่าครับเขย่าให้เข้ากัน คนเมืองก็ทำป๊อปคอร์นได้โอ้โหสวยงามครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนอุ้ยร้อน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 นี่นะครับโฟกัสกับกล้อง โอเคนะครับ
เดี๋ยวรอสักกำหนึ่งมันจะกรอบมาก
มันต้องรอให้มันเย็นแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ป๊อปคอร์นคนเมืองครับ คนเมืองทำ โอ้นี่แบบสุดยอดเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับป๊อปคอร์นคนเมืองทำเดี๋ยวขอจัดใส่จานกันเลยนะครับครับผมตอนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้เด็กๆชิมดูนะครับอ้าวเข้ามาเปิดเลยเด็กๆแล้ว โอเคก็เปิดลูก ว้าวชิมดูก่อน ชิมดูก่อน เป็นไงพ่อครับ
อร่อย
นี่กินได้เยอะกินแฮมกินแฮม
มันเป็นรส
อร่อยแต่ก็ อร่อยแต่ก็ไหนขอดูหน่อย โอ้ สวยเลย
มันเป็นรส
นี่ครับป๊อปคอร์นอุ้ยร้อนร้อนร้อนครับ นี่ครับป๊อปคอร์น
อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหม
อร่อยมาก
โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิป การทำป๊อปคอร์นเนาะ เพียงแต่นี้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตกินป๊อปคอร์นกับเด็กๆกันแล้วนะครับ
รสอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ